JK แนะนำรถเก๋ง 5 ประตูมือ 2 ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมค่ะกับรถ Honda Jazz ปี 05 เก๋ง 5 ประตูจัดทรงสวยค่ะ ชุดแต่งมีรอบคันกันด้วยนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย power ราคา 79,000 บาทค่ะ รถสวยสามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ เครื่องช่วงล่างดี แอร์เย็น เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power นะคะ รถหน้าตาเดิมๆค่ะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ 1.5 VTEC มีดิสหน้าหลัง ล้อแม็กสวย เชื้อเพลิงน้ำมันอย่างเดียวค่ะ ไม่เคยแก๊สนะคะ ภาษี 67 เอกสารพร้อมโอน รถอยู่แถวดินแดงกรุงเทพ สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ